คิดนะคณิต by TK ป.6 มาแล้วครับผม
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับคุณครู TK นะครับวันนี้ครู TK จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาร้อยละ ซึ่งเป็นการเฉลยโจทย์ปัญหาร้อยละจาก 4.1 นั่นเองนะครับ ไปดูกันว่า โจทย์มันว่ายังไงบ้าง ก็คือ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีพนักงาน 140 คน เป็นพนักงานชาย 42 คน พนักงานชายคิดเป็นร้อยละเท่าใดของพนักงานทั้งหมดนะครับ ข้อนี้ไปดูวิธีคิดครับ วิธีคิดในข้อนี้คือหาจำนวนพนักงานชาย เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนพนักงานทั้งหมด100 คน เขียนไว้ก่อนเนาะ วิธีคิด ก็คือ หา จำนวน พนักงาน ชาย นะครับเมื่อ เทียบ กับ จำนวน 100 นั่นเอง นะครับ100 คน นะเพราะเป็นเรื่องร้อยละต้องไปเทียบกับ100อยู่แล้วนะครับวิธีทำครับวิธีทำใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับวิธีทำของ TK ก็คือพนักงาน140 คน นะครับ ชาย 42 คน นะครับเราก็ใช้เทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าถ้า พนักงาน 1 คน ชายจะมีเท่าไหร่ครับชายก็คือ 42 ส่วน 140 คน อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงครับเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ถ้ามี พนักงาน ชาย 42 คน ขออภัยครับ ถ้ามีพนักงานชายต้องเปรียบเทียบกับ100ครับ100 คน เป็นพนักงานชาย เป็น พนักงาน ชายก็คือ100ตัวนี้ครับคูณกับ42ส่วน140คนนั่นเอง นะครับผลลัพธ์ที่จะได้ก็คือ ต่อตรงนี้ไปเลยนะ ตัดทอนครับ ใช้แม่ ตัดศูนย์ก่อนตัดศูนย์ก่อนนะครับใช้แม่7ทีนี้7 2 14 7 6 42แม่2อีก2 1 2 2 3 6 10คูณ3เป็น30คนนั่นเองครับ30คนนี่เทียบกับ100นะ เทียบกับ100เนี่ย นะครับ100เนี่ยจะเปรียบได้เป็น30คน แต่นี่มันมี140ไงครับเป็นชาย42คนดังนั้น เลย ดังนั้น ดังนั้น พนักงานชายคิดเป็นร้อยละ 30ครับ นี่ พนักงาน ชาย คิดเป็น ร้อยละ 30นั่นเอง นะครับของพนักงานทั้งหมดตอบเลยครับ ตอบร้อยละ 30ครับทันไหมครับแบบนี้ นี่ร้อยละ 30ของ พนักงาน ทั้งหมดนะครับทั้งหมด นี่ครับเรียบร้อยสำหรับข้อที่1ไปดูข้อต่อไปครับ โจทย์ข้อต่อไป พ่อขับรถใช้น้ำมัน24ลิตรจากนั้น นะครับจากน้ำมันทั้งหมดที่มีอยู่ในถัง60ลิตรพ่อใช้น้ำมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ น้ำมันทั้งหมด นะครับทำเหมือนเดิมครับ วิธีคิดครับ วิธีคิดก็คือ หา ปริมาณ น้ำมัน นะครับที่ ใช้ไป เปรียบเทียบกับอะไรครับเมื่อเทียบกับ100 ลิตรนะครับ โอ้ย ตัวอย่าง100 ลิตร นี่นักเรียนอาจจะเขียนให้คำมันสละสลวยก็คือเอาง่ายๆว่าน้ำมันที่ใช้ไปเปรียบกับ100กับ100 ลิตรนั่นเองวิธีทำครับ วิธีทำ เหมือนเดิมครับก็คือ น้ำมัน60 ลิตร นะครับ ใช้ไป24 ลิตรนี่แบบนี้ ถ้าน้ำมัน1 ลิตร ใช้ไป ก็คือ24ส่วน60 ลิตรแบบนี้นะครับกรณีถ้าเป็น1 ลิตรและถ้า น้ำมัน เท่าไหร่ ร้อยละก็คือ100 ลิตร ใช้ไป ก็คือนำ100คูณกับ24ส่วน60 ลิตร ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัดทอนสิครับตัดศูนย์ทิ้งเลยตัดศูนย์ทิ้ง6 1 6 6 4 24 4คูณ10เป็น40 ลิตรครับ เห็นไหมครับถ้าเปรียบเทียบกับ100จะได้ออกมา40 ลิตรตอบเลยครับ ดังนั้น พ่อใช้น้ำมันไปพ่อ ใช้ น้ำมัน ไป 40% ตอบสิครับ 40% ของ น้ำมัน ทั้งหมด นะครับ ของน้ำมันทั้งหมดนะ24ก็คือเราก็จะรู้ว่า24ลิตรเนี่ยก็คือ 40% ของเท่าไหร่ครับของ60นั่นเอง โอเคไหมครับ ไปดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปคือลุงเลี้ยงไก่ ตัวผู้18ตัวไก่ตัวเมีย120ตัวโอ้โห ตัวผู้ แล้วก็ตัวเมีย เป็ดตัวเมีย40ตัวและเป็ดตัวผู้8ตัว นะครับคำถามมี2คำถามนะ ไก่ตัวผู้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของไก่ตัวเมีย ข้อ1ก่อนนะครับ ไม่ยากเลย วิธีคิดก็คือ เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ ตัวผู้ กับ100นะครับ ข้อนี้จะคิดให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะวิธีการก็คือ18ตัวดูดีนะครับ18ตัว กับ120ตัวอันนี้ข้อที่1นะ ข้อที่1ย่อยออกมา ก็คือ18ในเท่าไหร่ครับ18ใน120คูณกับอะไรนะครับคูณกับ100อย่างนี้เลยก็ได้ครับถ้าเราทำโจทย์คล่องแล้วเราทำแบบนี้เลย อันนี้คือวิธีคิดนะสำหรับเวลาเอาไปทำข้อสอบตัดทอนทันทีครับตัดชึบชึบ แล้วก็แม่6ครับ6 2 12 6 3 18 2 1 2 2 5 10 3คูณ5เป็น15ครับตอบได้เลยครับข้อนี้ ตอบได้เลยก็คือ 15% ของ ไก่ ตัวเมีย นี่ครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย ส่วนข้อที่2เขาถามถึงเป็ด ใช่ไหมครับถามถึงเป็ดก็ เขาถามว่ายังไงถามว่า เป็ดตัวเมียคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของตัวผู้ตัวเมียมี40ตัว ใช่ไหม40ตัวแล้วก็เอา40ส่วนแล้วเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วย เท่าไหร่ส่วนด้วย8นั่นเอง นะครับส่วนด้วย8แล้วก็คูณกับ100เท่านี้เลยครับ ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับคูณออกมาปุ๊บปั๊บ เอาแม่4ตัดไหม4 2 8 4 25เป็น100นี่2 1 2 2 2 4เติม0 2คูณ25เป็น50 50เติม0เป็น500นี่ครับ500คิดเป็นถ้าเปรียบเทียบกับ100จะได้เป็น500ตัวนะดังนั้นตอบได้เลยครับ ตอบครับ ร้อยละ500ของ ตัวผู้นะครับ ของเป็ดตัวผู้นั่นเอง นี่คือวิธีคิดนะครับ บอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือวิธีคิดเลยคิดแบบให้ไวที่สุด ให้ได้คำตอบให้ไวที่สุดแล้วก็แม่นยำนะครับ ใช้สำหรับการไปสอบ ในข้อสอบแบบช้อยนะครับ เราไม่ต้องเขียนเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราเขียนเป็นขั้นเป็นตอนเวลาจะหมดก่อนนะครับ ดังนั้นทำแบบนี้ให้คล่องก่อน แบบเขียนเป็นขั้นเป็นตอนให้คล่องก่อน แล้วก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เวลาทำข้อสอบแบบช้อยนะครับ วันนี้มีฝากเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมไปฝึกในแบบฝึกหัด 4.2 คณิตศาสตร์ชั้นป.6 นะครับ ฝากเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ